ค่ะ สวัสดีค่ะ วิชางานมัคคุเทศก์วันนี้นะคะ ก็คือครูเนี่ยจะมาอัดวิดีโอนะคะ ก็คือสอนเกี่ยวกับการเปิดและการปิดทัวร์นะคะ ในฐานะที่เราเป็นมัคคุเทศก์นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสาธิตในการที่เราเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นของประจำหมู่บ้านนั้นๆนะคะ นะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเปิดทัวร์ดีนะคะ แล้วก็ปิดทัวร์ได้เรียบร้อยเนี่ย ก็คือแสดงว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็ต้องมีการเกิดความพึงพอใจอย่างหนึ่งแล้วแหละนะคะ ว่าถ้าเราพูดขั้นแรกที่เขามาเจอเรานะคะ ว่ามันเป็นการเปิดทัวร์แล้วก็การอันเนี้ยค่ะ <coughs> ดีนะคะ ลูกค้าก็จะบอกต่อนะคะ หรือว่าเกิดความพึงพอใจได้นะคะในด้านการบริการของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่า การเปิดทัวร์หรือว่าการเปิดมัคคุเทศก์หรือว่าการเปิดโปรแกรมนั่นเองนะคะ ว่าเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ ก็ขั้นแรกนะคะ ก็อันดับแรกเลยพลาดไม่ได้คือ สวัสดีค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนหลับสบายดีไหมคะ หรือว่าอากาศเย็นสบาย อากาศเย็นไปหรือเปล่านะคะ นะคะ ก็วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่จังหวัดสตูลนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันนะคะ ก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนะคะ ชื่อว่าฮุสนานั่นเองนะคะ แต่เรียกว่าฮุสนาเนี่ยมันยาวเกินไปนะคะ ก็ให้ทุกท่านเรียกดิฉันว่านานานะคะ หรือเรียกว่าไกด์นานานั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะตอนนี้ที่เรายืนกันอยู่นะคะ นั่นก็คือหมู่บ้านปากบารานั่นเองนะคะ ดิฉันนะคะ เป็นไกด์ของประจำหมู่บ้านของหมู่บ้านปากบารานั่นเองนะคะ ก็คือจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชมยังหมู่บ้านปากบารานั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ในฐานะที่เรายืนอยู่ที่นี่แล้วนะคะ หมู่บ้านปากบารานะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดสตูลนั่นเองนะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะว่าจังหวัดสตูลนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรก คำขวัญของจังหวัดสตูลนั่นเองนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าคำขวัญของจังหวัดสตูลเนี่ยมีชื่อว่าอะไร อ่ะนะคะ ก็เฉลยนะคะ เฉลยนะคะ คำขวัญของจังหวัดสตูลนะคะ นั่นก็คือ สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาเดินทางนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะ ไกด์นานานะคะ ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับอีกคนหนึ่งก็คือ บังศักดิ์นั่นเอง บังศักดิ์คือใคร บังศักดิ์ก็คือคนขับเคลื่อนยานพาหนะนะคะ ที่จะพาเราไปยังสถานที่ต่างๆ หรือจุดต่างๆ ของหมู่บ้านปากบารานั่นเองนะคะ บังศักดิ์นะคะ ก็จะเป็นคนที่ชำนาญเส้นทางนะคะ ในการเดินทางสำหรับวันนี้เลยนะคะ ก็ต้องพลาดไม่ได้ที่จะต้องมีเขาอยู่นะคะ นะคะ ถ้าทุกคน พร้อมกันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เตรียมนะคะสัมภาระทุกท่านให้เรียบร้อยนะคะ ในการเดินทางวันนี้นะคะ เราจะเดินทางโดยรถอะไร รถสามล้อพ่วงนั่นเองนะคะ หรือว่าสามล้อท้องถิ่นของหมู่บ้านเรานั่นเองนะคะ เพื่อสะดวกในการเดินทางเข้าตามตรอกซอกซอยต่างๆเลยนะคะ นะคะ ก็คือวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวยังวิถีชีวิตชุมชนของหมู่บ้านปากบารานะคะ ก็คือชิมอาหารท้องถิ่นของหมู่บ้านปากบารานะคะ ชมวิถีชีวิตการของชาวประมงนั่นเองนะคะ การเป็นอยู่นะคะ อาหารท้องถิ่นนะคะ แล้วก็การสาธิตนะคะ การทำกะลามะพร้าวนะคะ เป็นวัสดุต่างๆนะคะ ก็คือเอากะลามะพร้าวเนี่ยมาเป็นวัสดุเหลือใช้นะคะ มาทำให้เกิดผลประโยชน์นั่นเองนะคะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้นะคะ ก็ยังมีที่ช้อปปิ้งด้วยนะคะ นะคะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปกันเลยนะคะ นะคะ เมื่อกี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการสาธิตนะคะ การพูดเปิดทัวร์นะคะ หรือว่าเปิดการนำเที่ยวของเรา เปิดโปรแกรมของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้อธิบายเกี่ยวกับโปรแกรมการท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาดูต่อไปเลยก็คือการปิดทัวร์นั่นเอง หลังจากที่เราพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูว่าการปิดทัวร์เป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในหมู่บ้านปากบาราวันนี้นะคะ สนุกกันไหมคะ สนุกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ทุกท่านก็จะตอบกลับมาว่าสนุกค่ะ นะคะ ดิฉันนะคะ ไกด์นานานะคะ กับทีมงานนะคะ หรือว่ากับบังศักดิ์นะคะ ในนามของหมู่บ้านปากบารานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาเที่ยวชม แล้วก็มาเที่ยวมาช่วยช้อปปิ้งนะคะ หรือมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คือหมู่บ้านปากบารานะคะ ดิฉันนะคะก็หากดิฉันนะคะ กับทีมงานนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และดิฉันก็หวังว่าทุกท่านนะคะ จะกลับมาเที่ยวชมยังหมู่บ้านปากบาราอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องฝากไว้กับคำว่า ม้าที่วิ่งเร็วยังไงก็ต้องแพ้ลานะคะ เพราะว่าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ก็เมื่อกี้นะคะเป็นการพูดปิดทัวร์นั่นเองนะคะ แล้วทำไมครูถึงมาอัดวิดีโอให้วันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะก็จะให้เรานะคะ แก้ไขจากรอบก่อนนะคะ ที่ตัวเองพูดนำเสนอของหมู่บ้านตัวเองไปนะคะ แต่ครั้งนี้คือไม่ต้องไปยังสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็ให้นำเสนอในบ้านได้เลยนะคะ แต่แค่ปรับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มการพูดเปิดโปรแกรมกับการปิดโปรแกรมนั่นเองนะคะ ก็อย่างอื่นก็รายละเอียดในเนื้อหาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่แค่ให้ปรับเปลี่ยนในการพูดนะคะ แล้วก็ในการเปิดโปรแกรมนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่อีกครั้งนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครมีอะไรที่สงสัยนะคะ ก็ให้ ส่งข้อความแชทมาหาครูแล้วกันนะคะ ในกลุ่ม Facebook นะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชางานมัคคุเทศก์นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการเปิดแล้วก็การปิดโปรแกรมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเป็นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ